เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยม เห็นอะไรไหมนี่เอ่ย นั่งอยู่ท้ายรถเนี่ย <laughs> มานั่งเห็นพระบอกมาถึงมานอนทำปากแจ๊บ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 ไม่มีอะไรกิน วันนี้ก็จึงมีกล้วยมาฝากลูกอ่ะ เห็นกล้วยนะลูกเนาะ ไม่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 โอ้ย <laughs> ทำไมดื้ออย่างนี้ <laughs> นะเขา ลงมา <laughs> มีการแยกเขี้ยวให้เราด้วยนะจ๋อจ๋อ ทำไมอย่างเงี้ยลูกทำไมเป็นไม่เด็กไม่ดีเลย ฮะ ทำไมเป็นเด็กไม่ดีลูก เอ้ยไปแยกเขี้ยวให้ได้ยังไง <laughs> อาตมาภาพเอา มะม่วงไว้เขากินมะม่วงโยมเอามะม่วงไว้ท้ายรถนะ2 ลูก จะเอากินมะม่วงเมื่อกี้เนี่ย2 ลูกแล้ว ตอนนี้ก็กินกล้วยต่อนะเอากล้วยมาให้กิน นะ <laughs> เก่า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 ไม่มาแต่เช้าจังลูกฮะ จ๋อครับ มาแต่เช้าจังลูก นะกิน หรือปอกแล้วปอกแล้ว มาแต่เช้านะมาหาของกิน อาตมาภาพก็เลยเอา มะม่วงเนี่ย2 ลูกไว้ท้ายรถ วางที่กระบะนะเพื่อให้เขาเห็น ก็จริงๆโยมเขาก็เห็นเขาก็มากิน จ๋อ <laughs> กินอย่างเงี้ยลูกนะมันจะมีประโยชน์ต่อร่างกายนะลูกนะ ยามเช้าๆเนี่ยโยม จ๋อวันนี้มาแต่เช้ามากเลย <laughs> พอจะรับจากเรามีการแยกเขี้ยวใส่เราอีกนะ <laughs> เอ้ยดื้อ นะลูกกินนะโยมยัดเอายัดเอานะดูกระพุ้งแก้มนะโอ้นะ ตอนนี้พระเข้าไปฉันภัตตาหารเช้านะก็เลยทำให้หมาวิ่งไปนู่นหมด <laughs> ไม่มีหมามากวนนะก็ดี นะ3 ลูกคนโยมที่กระพุ้งแก้มนะ3 ลูกที่กระพุ้งแก้ม ต่อไปลูกที่4คนโยม ลูกที่4กำลังจะผ่านมาโอ้ยเปื้อนดินแล้วนะลูก กัดเอาดินออกก่อนนะลูกนะอย่าไปกินดินลูก นะ จ๋อ ยัดเป็นลูกๆนะโยมนะ ยัดปั๊บปั๊บปั๊บเลยนะ โอ้โห อร่อยใหญ่ลูกโอ้ เต็มปากเต็มคำคุณโยมเต็มปากเต็มคำ ไปละ เต็มปากเต็มคำมาหาอะไรกินต่ออีก กระถิน ดูกระถินลูก เขามองเห็นอาตมาถืออะไรติ๊กตักติ๊กตักในมีอันนี้ ดูเขาจะมากินไหม อ๋อไม่ใช่กระถินนะลูกนั้นเป็นยอดไอ้นั่นนะลูกนะ เดี๋ยวเราจะวางไว้ให้ตรงนี้นะโยมนะ วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะมาเอานี่ แล้วก็ถอยเขาเดี๋ยวเขาจะ ระแวง นะ บางทีเขาก็อารมณ์ดีบางทีก็อารมณ์ไม่ดีโยมเราจะต้อง ไม่ประมาทกับเขา อารมณ์ดีก็มานอนแปะเรา อารมณ์ไม่ดีมาก็ แยกเขี้ยวใส่ <laughs> เป็นธรรมดา ตอนนี้จอก็ กำลัง แกะกินเมล็ดทานตะวันนะ ที่มี FC มาจากอำเภอเมืองลพบุรีคุณโยม อนุโมทนากับญาติโยมด้วยนะญาติโยมมาไม่เจอจอ <laughs> นะโอ้โหเอามาถุงใหญ่เลยนะคุณโยมนะ จอได้กินนานเลยแหละคราวนี้ นี่โยมเขาแกะ เขารู้จักกัดนะโยมนะกัด นี่แล้วกินข้างใน ไอ้อย่าเกาหัวแก๊กแก๊กแก๊กแต่ในกระพุ้งแก้มยังมีอยู่นะโยมนะกระพุ้งแก้มนั่นคือก็เป็นกล้วยคุณโยมนะเป็นกล้วย ต้องนั่งระยะ รักษาระยะ <laughs> เพราะว่าไม่ไว้ใจไม่ได้ไว้ใจจ่อไม่ได้คุณโยม ก็ฝากกดติดตามเพจธรรมะสุขใจปัญญานะโยมนะ แล้วก็ ช่อง YouTube นะธรรมะสุขใจกับหลวงพ่อจ๋อคุณโยมนะธรรมะสุขใจกับหลวงพ่อจ๋อ ในช่อง YouTube ก็จะเอาจ๋อมาลงหรือว่าเป็นคลิปธรรมะนะก็จะลงที่นั่นนะ อร่อยไหมลูก จ๋อครับ อร่อยไหมครับ นะ <laughs> ก็นั่งกินสบายๆคุณโยมนะ